อีสานกับภาคกลางนี่เป็นไง
เขาเว่าบ่คือกัน
ฮะ
เว้าไม่เหมือนกัน
ว่าวไม่เหมือนกัน
ครับผม
อ้าวแล้วบ้านมึงใช้อะไรว่าวอ่ะ
โอ้ยเขาก็ปากเว่าบ่ได้หูเว่าดอกเพิ่น
เดิน
ยาง
วิ่ง
แลน
วิ่งไว
แลนหันหัน
ๆจะหันไปหาพ่อมึงไง
หันหันกับไวๆนี่มันคำเดียวกัน
เดิน
ยาง
วิ่ง
แลน
วิ่งไวๆวิ่งไปซื้อบะหมี่ไว
แลนหันหัน แลนไปซื้อบะหมี่หันหันอุ้ย
ๆยังหัวทิ่มล่ะครับ
อ๋อหัวด่วน
หงายหลัง
หงายเงือบ
ตกใจ
เสดิร์ดดง
เดินเฉียว
ยางฮะ
เดินชน
ยางต่ำ
ยังหลุดแลไม่หลุดแล
เป็นโอนโตน
เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง
เป็นทอล่อแท้แล่
พลุบพลุบโผล่โผล่
จุมแปะจุมแปด
ใช่หรือเปล่า
แมนนะ
อย่างพืชผักผลไม้นี่เรียกเหมือนกันไหมครับ
เรียกไม่เหมือนกัน
อย่างภาคกลางบอกสับปะรด
บ้านผมเอิ้นบักนัด
บักนัดนะ
ครับผม
สับปะรด
บักนัด
พุทรา
บักท่าน
ขนุน
มักมี่
เอ๊ะทำไมบ้านมึงบักเยอะล่ะ
บักนี่มันเป็นคำ past perfect คำนำหน้านามของภาษาอีสานบ้านผม
สับปะรด
บักนัด
พุทรา
บักท่าน
ขนุน
บักมี่
มะละกอ
บักฮุง
มะละกอหามหาม
บักฮุงเฮิมเฮิม
ฟักทอง
บักอือ
ฟักเขียว
บักอีโตน
มะขวิด
บักสมปอย
ฝรั่ง
บักสีดา
บักเขียบ
แน่